รักชนกล่าสุดยังสู้ กับกระแสที่ตีกับวาทกรรมทหารมีไว้ทำไมรบไปก็ไม่ชนะ ด้วยการพยายามเปิดข้อมูลแล้วก็อ้างว่าตนเองไม่เคยด้อยค่าทหารไม่เคยด่าทหาร แต่เราต่อสู้เพื่อทหารชั้นผู้น้อย นะล่าสุด นะเจ้าตัวเองก็ไประเบิดอารมณ์บนเวที โอ้เนี่ยใครมาลุมด่ามาด้อยค่าแต่จริงๆพรรคส้มเนี่ยมันทำแต่112จริงเหรอเสนอกฎหมายเข้าไปสู่สภาไม่รู้กี่อันแล้ว
ตัดพ้อ
นะ
ขายของในพื้นที่ตลาดเมืองนนท์เมื่อวันก่อนใช่ไหมคะคงจะจำกันได้นั่นก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันอึกกระทึกคึกโครมค่ะคุณไอซ์และพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนขออภัยไปหาเสียงแล้วปรากฏว่าบางช่วงมีประเด็นวิวาทะ
อ๋อ
ไม่
กับแม่ค้า
พี่ลองเปิดให้ดูหน่อยอยากรู้ว่าคุณพี่โดนข่าว
เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูคลิปนี้ก่อนนะคะวันนี้จะมีความจริงอีกหนึ่งด้านมานำเสนอค่ะ
เพราะว่า ตั้งแต่เป็นสสมานะคะพี่คะเราด่าทหารเมื่อไหร่คะไหนคุณพี่เอาคลิปให้ดูหน่อย เอาไหนเปิดให้ดูหน่อยอยากเห็นว่าด่าอันไหนเปิดให้ดูสักอัน ไม่พี่ลองเปิดให้ดูหน่อยอยากรู้ว่าคุณพี่โดนข่าว fake news ช่องไหน เพราะว่าตั้งแต่เป็นสสมานะคะคุณพี่ตั้งแต่ตั้งอนาคตใหม่ก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชน7 ปีพรรคเราไม่เคยมีใครด่าทหารเลย
อ๋อไม่พูดผิดค่ะพอดีแม่พูดผิดคือเขาเรียกอะไรด้วย
นะคะ ด้อยค่าเราด้อยตอนไหนคุณพี่เราด้อยว่าอะไรคะ มีทหารไว้ด้อยแล้วคุณพี่รู้หรือยังว่ามีทหารไว้ทำไมนะคะ ค่ะค่ะแม่ค่ะ ค่ะ โอเคตั้งแต่วันพระบุรุษตั้งแต่ประวัติศาสตร์ทหารปกป้องแล้วคุณพี่รู้ไหมคะว่าใครที่ออกมาเรียกร้องเรื่องการโกงโควต้าหวยทหารผ่านศึกคุณพี่เคยเห็น
นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันเยอะนะคะคุณไอซ์รักชนกแล้วก็จะห้อมล้อมไปด้วยทีมงานหาเสียงของพรรคประชาชนดอมส้มนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะประกาศชัยชนะบนโลกโซเชียลปรากฏว่าล่าสุดค่ะทางด้านของดร.เฉลิมพลนิยมศิลป์นะคะผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยจังหวัดนนทบุรีวันนี้เปิดความจริงอีกด้านหนึ่งลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์แม่ค้าชื่อว่าพี่น้อยพี่น้อยเป็นแม่ค้าอยู่ที่ตลาดนนทบุรีค่ะแล้วก็ถามว่าข้อเท็จจริงอีกด้านวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วพี่น้อยเนี่ยรู้สึกยังไงที่วันนั้นเจอคุณไอซ์แล้วมีการปะทะคารมกันบางช่วงด้วยนะคะ
ของคุณไอซ์วันนั้นเนี่ย
ไม่ชอบตรงที่ ด่าทหารทำไมแล้วก็ด้อยค่าทหารทำไม
ครับ
ค่ะแค่นี้เรื่องการเมืองเราไม่ได้ข้องเกี่ยวเพราะเราเป็นคนไม่ยุ่งกับการเมืองอยู่แล้ว
เราเป็น
แม่เราบ้านเราสอนว่าทหารมีไว้ปกป้องประเทศชาติค่ะปกป้องแผ่นดินแล้วก็ถามพี่ด้วยว่าดูข่าวช่องไหนพี่ก็ดูไปทั่วของพี่แหละ
ไปปฏิกิริยาของคุณไอซ์วันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเขาแบบมาแล้วแบบ
เขาดุนะ เขาดุนะไม่อยากใช่พี่ตกใจนะตอนนั้นนะพี่ตกใจแต่พี่เป็นคนรักในหลวงรักประเทศชาติบ้านเมืองรักครอบครัวรักตัวเองไม่ชอบตรงที่
จะ มาแรงเลยเหรอ เหรอ อ๋อ ครับจ้ะ
นี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งพี่น้อยเนี่ยเป็นแม่ค้าในตลาดเมืองนนท์เธอบอกว่าเธอไม่เคยยุ่งการเมืองนะคะวันนั้นเจอคุณไอซ์แค่อยากจะถามในสิ่งที่รู้สึกว่าด้อยค่าทหารทำไม เพราะคนไทยทั่วประเทศเขาไม่พอใจที่มีการด้อยค่าทหารเพราะทหารปกป้องประเทศแล้วเธอยังบอกว่าวันนั้นรู้สึกว่าคุณไอซ์เนี่ยดุมาก ดุมากในแฟนเพจจักรวาลด้อมส้มค่ะทุกคนคะเห็นคลิปไอซ์คุกคามแม่ค้าพอฟังความจริงอีกด้านหนึ่งความจริงเหตุการณ์ไอซ์คุกคามแม่ค้าแล้วก็มีการแนบเหตุการณ์2เหตุการณ์ด้านซ้ายคือเหตุการณ์ที่ไอซ์รักชนกเนี่ยลงพื้นที่ไปวันก่อนแล้วมีการถือโทรโข่งพูดกับประชาชนที่เขาตั้งคำถามในสิ่งที่สงสัยส่วนวันนี้ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยลงไปฟังความจริงอีกด้านจากประชาชนแล้วเขาก็สะท้อนว่าไม่เข้าใจว่าทำไมดุขนาดนั้นรู้สึกว่าคนของพรรคส้มคือคุณไอซ์เนี่ยดุมากแล้วเธอไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาก่อนเลยทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยประชาชนคือแค่อยากจะถามคนที่มาบอกว่าตัวเองเป็นผู้แทนไงแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือโอ้โหดุมากๆเลยค่ะ
คือสิ่งสำคัญที่นี้อ่านที่ความเห็นผมนะ คือข้อเท็จจริงที่เราได้ฟังจากปากของคู่กรณีของคุณไอซ์
ค่ะ
คือเธอขายของหนึ่งเธอขายของอยู่ที่ร้านของเธอ
ค่ะ
ฝ่ายของไอซ์และทีมงานเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหา
ค่ะ
โดยอ้างว่าจะมาหาเสียงหาคะแนน แต่ปรากฏว่าไปแจกโบชัว คุณพี่เขาก็ถาม นะ ทำไมถึงด้อยค่าทหาร อันนี้จะด้วยอารมณ์ค้างจากไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้มีโทรโข่งอยู่ในมือ พูดผ่านโทรโข่งตลอด ในเชิงตะคอกอย่างที่เห็นในคลิป แล้วแถม ลักษณะรุกแม่ค้าแล้วก็มีทีมงานคอยสำทับเสียงจากโทรโข่งก็ดังกว่าแม่ค้าอยู่แล้ว พี่ไปเสพข่าวจากช่องไหน ไปเสพ fake news จากช่องไหนเธอใช้คำพูดนี้ด้วยสำหรับคุณไอซ์รักชนก
อ๋อ ค่ะ
พี่แม่ค้าเธอคงตกใจอย่างที่เธอเปิดเผย ว่าเธอไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ เธอก็เลยไม่ได้ต่อปากต่อคำอะไร
ค่ะ
ที่บอกว่าไหนเปิดคลิปไหนเปิดคลิปนี้ จริงๆถ้าเธอเปิดเมื่อไหร่เธอก็เจอเมื่อนั้นแหละ
มันเยอะมากนะ
แล้วถามว่าเธอเสพข่าวจากช่องไหนเธอก็บอกเธอก็ดูทั่วไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเห็นทั่วไปหมด อันนี้มันสะท้อนชัดเจนเธอไม่ได้ดูช่องไหนเป็นหลักแต่เธอเห็นทั่วไปหมดดูทั่วไปหมดมันก็เห็นกันหมด มีแต่เพียงฝ่ายที่พยายามจะเอาชนะเธอแล้วบันทึกคลิปเอาไว้เพื่อให้ด้อมไปฟินกันเนี่ย ที่คิดว่าเธอเถียงสู้ไม่ได้ นี่คือพฤติการที่เกิดขึ้นเป็นการแปลงตลาดให้กลายเป็นสมรภูมิการเมือง โดยผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อที่มีคดี112ติดตัว แล้วมีพฤติการในการ โจมตีกองทัพโจมตีคนที่ไปสนับสนุนกองทัพในการสู้รบในช่วงที่ผ่านมาด้วย แล้วพอใกล้เลือกตั้งกระแสตีกลับถูกถล่มไปเดินหลายตลาด ถูกบางตลาดตะโกนไล่ แต่พอมาถึงตลาดนี้ เจอแม่ค้าตั้งแง่
ค่ะ
ก็เข้าไปมีท่าทีแบบนี้
ค่ะ
น่าเห็นใจพี่น้อยมาก
อืม
ถ้าฟังสิ่งที่พี่น้อยเล่าเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
จะเห็นได้ว่า พี่น้อยดูแล้วไม่ใช่คนที่ เป็นคนขออภัยนะเป็นคนที่ปากจัดหรือไปหาเรื่องใครดูสิ
ไม่ได้จัดจ้านอะไรอะ
เธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ใช่
เป็นผู้หญิงทำมาหากินสุจริต
เธอบอกถามจากความรู้สึกอะ
เป็นคนทำมาหากินสุจริต แล้วผมอยากจะรู้ว่า แม่ค้าคนอื่นๆรู้สึกยังไงที่เห็นผู้สมัครสสที่คิดว่าตนเอง เก่งกว่าสถานะ อยู่ในฐานะที่ เป็นผู้สมัครสสแล้วเคยเป็นสสแล้วด้วยอ่ะ
ค่ะ
มีคนติดตามมาเป็นคณะมีโทรโข่งอยู่ในมือ
ค่ะ
แล้วแสดงความมั่นอกมั่นใจว่าตนเองมีข้อมูลที่เหนือกว่า รุกไล่แม่ค้าด้วยกันแบบนี้
อืม
ทั้งที่ความจริง นั่นเป็นการแสดงว่ามีความมั่นใจแต่จริงๆแล้ว ถามว่าเคยด้อยค่าไหม วันนี้จะมาให้ดูอีก เคยด่าไหมสสพรรคส้มโพสต์ว่ากองทัพส้นตีนไม่เคยอ่านเหรอ แล้วถามว่าเคยด้อยค่าไหมตั้งแต่ธนาธรยันพิธา ทหารไม่จำเป็นต้องมีแล้วใครเคารพกัน ตัดงบได้ตัด ไม่จำเป็นกองมีต้องมีกองทัพด้วยซ้ำถ้าผู้นำฉลาดพอ รบไปก็ไม่ชนะ ด้อยค่าไหม แต่เมื่อเพลียงพล้ำใช้เวทีตลาดเป็นเวทีในการแสดงออกเพื่อหวังจะพลิกสถานการณ์ แทนที่ง่ายกว่านั้นขอโทษหรือไม่ไปต่อปากต่อคำกับคนที่เขาไม่ชอบ
ค่ะ
เหมือนที่วิโรจน์ออกมาพยายามลดกระแส
ค่ะ
วิโรจน์ลัคนาอดิศรเนี่ยพรรคเดียวกันน่ะ
ค่ะ
ออกมาบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่อะไรแล้วก็ผ่านไป
อืม
พูดซะดีเลยแต่ในทางปฏิบัติเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วยังไม่จบนะครับ คือแทนที่จะยอมรับ นะขนาดพิธาเนี่ยยังอุตส่าห์มาโอ้ขอโทษขออภัยเพราะว่าตอนนั้นนึกว่าเป็นพูดในหัวนี่เป็นเรื่องทหารสนามกอล์ฟซึ่งข้างๆคูๆ
อืมขอโทษ ค่ะ
เพราะตัวพิธาก็พูดได้ว่า รบไปก็ไม่ชนะไม่จำเป็นต้องมีกองทัพถ้าผู้นำฉลาดพอเปลี่ยนรถถังเป็นรถไถ ไม่มีใครก็ใช้เรือรบแล้วใช้เรือประมง สอแนวคิดชัดเจนว่ากองทัพไม่จำเป็นต้องมีแล้วในมุมของเขา จะด้วยโง่จะด้วยเข้าใจผิด หรือจะด้วยต้องการเซาะก่อนบ่อนทำลายกองทัพก็สุดแท้แต่ลงมาระงับกระแสด้วยการขอโทษแต่ไม่ใช่รักชนก รักชนกล่าสุดยังสู้ กับกระแสที่ตีกับวาทกรรมทหารมีไว้ทำไมรบไปก็ไม่ชนะ ด้วยการพยายามเปิดข้อมูลแล้วก็อ้างว่าตนเองไม่เคยด้อยค่าทหารไม่เคยด่าทหาร แต่เราต่อสู้เพื่อทหารชั้นผู้น้อย นะล่าสุดนะเจ้าตัวเองก็ไประเบิดอารมณ์บนเวที
อืมตัดพ้อ
โอ้เนี่ยใครมาลุมด่ามาด้อยค่าแต่จริงๆพรรคส้มเนี่ยมันทำแต่112จริงเหรอเสนอกฎหมายเข้าไปสู่สภาไม่รู้กี่อันแล้ว นะ
กฎหมายพรรคประชาชน เรามีกฎหมาย 140 ฉบับที่เรายื่นเข้าไปในสภาชุดที่แล้ว กฎหมายพรบคุ้มครองแรงงาน กฎหมายแข่งขันทางการค้า กฎหมายที่เกี่ยวกับสวัสดิการ กฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดสรร
อืม
เอาไประบายบนเวทีปราศัยด้วย
อัดอั้น
แต่จริงๆเนี่ยมันใช่ประเด็นไหม เหมือนกับการพิสูจน์ความผิด ถ้าเกิดเขาถามว่า ไอ้ที่พูดครั้งเนี้ยผิดกฎหมายไหม ด้อยค่าไหมด่าทหารไหมแต่กลับไปพูดว่าพูดอีกหลายสิบครั้งไม่ได้ด่าทหารมันตอบโจทย์ไหม
คนละประเด็นกันค่ะ
เหมือนกับ มีการทุจริตเกิดขึ้นหนึ่งโครงการ
ค่ะ
เขาตรวจสอบโครงการนี้ไปอ้างว่าฉันทำโครงการอื่นอีกเยอะเลยที่ไม่ทุจริตมันตอบโจทย์ไหม
อ่าฮะ เป็นตรรกะที่ใช้ได้ไหมล่ะ
แล้วล่าสุดลักษณกยังมีการโพสต์พยายามจะดันเอาเรื่องทหารชั้นผู้น้อยที่เคยเลือกพรรคส้ม
ทหารเกณฑ์
ไปรวบรวมมา
ค่ะ
นี่จากแฟนเพจของลักษณกศรีนอกฮะ พูดมันออกมาค่ะแสดงออกมา คือไปเอาภาพ ที่ทหารเกณฑ์แล้วก็มีข้อความติดว่าขออนุญาตเลือกพรรคประชาชนเอามาใช้หาเสียง แล้วบอกว่านี่ไง ทหารชั้นผู้น้อย นะเขาเข้าใจว่าเราทำอะไร นะเพราะฉะนั้นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมาแล้ว เนี่ยอ้างว่าทหารชั้นผู้น้อย ออกมา ขอเลือกพรรคส้ม นี่ตรรกะนี้
อืม
ทีนี้ความเห็นผมนะถ้าใช้ตรรกะนี้นะ ถ้าใช้ตรรกะนี้ก็เท่ากับว่า เวลาที่ใครถูกตรวจสอบ อย่างเช่น
อืม
รัฐบาลถูกกล่าวหาว่าโกงนะ
ค่ะ
ก็ไปเอาคนที่สนับสนุนรัฐบาลออกมาบอกได้เลยผมสนับสนุนรัฐบาลจบ
ถ้าใช้ตรรกะนี้นะคะ
ตรรกะนี้มันไม่ตอบอะไรเลยมันบิดเบี้ยวมันผิดเพี้ยน
มันไม่ได้อ่ะ อืม
หรือถ้าใครถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกสแกมเมอร์
อือฮึ
ก็ไปเอาประชาชนที่เลือกเขาที่เป็นเหยื่อสแกมเมอร์ด้วยแล้วยังเลือก นั่นแสดงว่าพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ใช่สแกมเมอร์
ซึ่งมันไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้ คือดิ้นจนไม่รู้จะดิ้นยังไงตอนนี้
อืม
แล้วแฟนเพจจักรวาลด้อมส้ม
ค่ะ
ได้มีการโพสต์ ทุกคนคะ คลิปพ่อค้าบัวลอยที่เล่าชีวิตเกณฑ์ทหารเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2558 เหลือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว นอกจากความจำดียังเล่าได้ถูกเวลา นะช่วงที่ส้มต้องการอีกหนูก็นึกว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเอา
อ๋อ10 ปีที่แล้ว
แล้วในคอมเมนต์ทำไมไอซ์ไม่บอกว่าเป็นเรื่อง 10 ปีที่แล้ว
อ๋อ
นี่จักรวาลด้อมส้มเขาตามอะ คือพยายามจะเอาด้านที่ ทหารชั้นผู้น้อยไม่ได้รับความเป็นธรรม
ค่ะ อืมอืม
นะที่ตนเองเข้าไปช่วยหรือสนับสนุนคนที่เขาเลือกตัวเอง
อืม
การไปช่วยทหารชั้นผู้น้อยหรือไปช่วยอะไรทำไปเลยไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่าจริงๆนะอันนั้นอะ
แต่ประเด็นคือคุณด่าทหารไว้จริงๆไหมล่ะ
ถูก
ทหารมีไว้ทำไมด้อยค่าทหาร
ค่ะ
นะแล้ว ทั้งหมดทั้งปวงที่อ้างว่าทหารเกณฑ์ทหารชั้นผู้น้อยเลือกพรรคส้มนี่นะ แล้วเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยกับการให้ยกเลิกเกณฑ์ทหารนี่นะ
ค่ะ
สำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมวันนี้เผยสถิติเพิ่มเติม คนที่สมัครใจ
ค่ะ
สมัครเข้าเป็นทหารออนไลน์ ตอนนี้ยอดทะลุ 98% เข้าไปแล้ว
98 นะคะ
แล้วปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังการสู้รบไทยกัมพูชา
อือฮึ
ก็สะท้อนว่าคนไทยชายไทยที่รักชาติยิ่งชีพ สมัครเข้าเป็นทหาร จำนวนมาก
ค่ะ
เป็นประวัติการณ์ นั่นคือเห็นแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม
ค่ะ
มีไว้สู้รบปกป้องประเทศแล้วรบแล้วชนะด้วย ไม่ใช่รบกับใครก็ไม่ชนะเหมือนที่พรรคส้มปั่นวาทกรรม
อืม
และก็รวมไปถึงคนที่เคยถูกพรรคส้มโจมตีอย่าง คุณกันจอมพลัง จำได้ไหมเคยไปอ้างมาตรวจสอบ โจมตีเขายังไงบ้างแล้วด้อมไปด้อยค่าเขายังไงบ้าง จนกระทั่งปัจจุบัน กันจอมพลัง ตามไปดูข้อมูลหมดแล้วว่าไอ้ที่ไปกล่าวหาเขาว่า
นี้
มีโควต้าหวยไอ้ที่ไปกล่าวหาเขาว่า
หลักฐานผม นะครับ
ทำบัญชีไม่ถูกต้องเอาเงินออกจากบัญชีบริจาค
นะครับ
ไม่จริงทั้งนั้นฮะกันจอมพลังเลยถามกลับบ้าง
เราซื้อตู้คอนเทนเนอร์ใบละ 200,000 ครับบอกว่ากันจอมพลังมีสลาก 200,000 ใบสุดท้ายไปไล่กันไปไล่กันมาผมไม่มีโควต้าสลาก 200,000 ใบในระบบเลย เป็นยังไงครับเอาหลักฐานที่ผมมี 200,000 ใบออกมา เปิดออกมาเลยครับตอนนี้พอถามหาหลักฐานกันเงียบกริบ นะครับเรื่องของยางบอกว่าเราซื้อยางเส้นละ 7,000 นะครับบอกว่า เราซื้อตู้คอนเทนเนอร์ใบละ 200,000 นะครับสรุปยางนะครับที่เอามาทำบังเกอร์ได้มาฟรี
ไม่มีเลยไอ้ที่กล่าวหาเขาไว้แต่เปิดเป็นประเด็น discredit ไปแล้วเรียบร้อย แล้ว The Breaking Connect ได้มีการโพสต์วันนี้ฮะนี่เป็นแฟนเพจที่ตามข่าวสารการสู้รบไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอย่างลึก
อือหือ
เขาโพสต์พื้นสีส้ม
แล้วมีข้อความระบุว่าอย่าอ้างว่าเข้าข้างทหารชั้นผู้น้อยเลยเมื่อตอนเขารบคุณเคยช่วยอะไรบ้างน้ำสักขวดเคยให้ไหมทหารที่สูญเสียเคยไปเยียวยาเขาไหมเคยไปถามไหมว่าตอนเขารบเป็นยังไงบ้างต้องการอะไรบ้างไม่ช่วยไม่พอไปว่าคนที่เขาช่วยมาตลอดอีกนี่หรือคือการเข้าข้างทหารชั้นผู้น้อย
นะไม่ช่วยไม่พอยังไปขวางคนที่เขาจะซื้อเสื้อเกราะไปให้ทหารปลอดภัยขึ้นด้วย
ค่ะ
ยังไปขวางคนที่จะบริจาคเพื่อนำไปสู่การสร้างบังเกอร์หลุมหลบภัยที่ให้คนปลอดภัยมากขึ้นด้วย
ค่ะ
โดยอ้างว่า นี่เป็นสิ่งที่ประชาชนไม่จำเป็นต้องมายุ่งเกี่ยว
อืม
ทั้งที่ทุกประเทศเวลามีสถานการณ์สู้รบคนมันต้องรวมใจกัน
ค่ะ
แล้วทหารที่รับบาดเจ็บ กองทัพเขาก็ต้องดูแลครับ นี่คือกองทัพ หลังจากที่ ทหารกล้าได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ แต่ละหน่วยก็ลงไปดูผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเอง นอกจากไปเยี่ยมให้กำลังใจ ยังไปดูบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยไปสำรวจ แล้วจะต้องมีการซ่อมสร้าง ใช้งบเท่าไหร่ก็จะออกแบบ นะ นำเสนอแล้วก็ดำเนินการต่อไป นี่คือการดูแลทหารโดยกองทัพ แล้วเอาเงินมาจากไหนมาดูแลก็ทรัพยากรของกองทัพนั่นแหละครับ เนี่ยสำรวจแล้วก็นั่งคุยก็จะมีช่างโยธาผู้นำชุมชน นะเข้าไปดูฮะ ว่าหลังจากนี้จะสร้างบ้านใหม่ยังไง นะรวมไปถึงที่อยู่อาศัยจะทำยังไงให้ มั่นคง